สวัสดีทุกๆคนค่ะ ปอค่ะ
Benz ครับ
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย
ก็มีเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยมัธยมที่เขาเรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันนะคะรู้จักกับพี่ Benz เขาก็แนะนำให้รู้จักกันก็เหมือนไปกินข้าวกันอะไรประมาณนี้
อืมก็เจอกันก็ไปกินข้าวกันวันนั้นที่พารากอน จากนั้นมาก็ไป
ก็มีคุย
อ่าก็คุยกันไปเรื่อยๆครับ
เขาแซบกัน
อืมสานต่อกันไปเองสักพักไปไปไปมาๆก็กลายมาเป็นแบบเนี้ยฮะ
ที่ไม่ต้องเลิศเลอ แต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้ว
เขาจะครั้งแรกเหรอก็รู้สึกเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่ดีเนาะก็รู้สึกเหมือนตอนแรกว่าเออเขาก็ดูเหมือนแบบ เห็นน้องบอกตอนแรกบอกคนเนี้ยเพื่อนหนูเป็นทันตแพทย์ อ่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนน่าจะมีเหตุผลนะ น่าจะแบบเออเป็นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ซึ่งโดนหลอก
ก็ตอนแรกที่เจอเขาเนี่ยเขาพูดเพราะมาก พูดเนี่ยมีครับทุกคำเลย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าคิดว่าเขาอายุเยอะแล้วคิดว่าอายุประมาณสักสามสิบหก สามสิบปลายๆอ่ะก็ดูแบบเหมือนคนแก่ๆคนนึงว่าสุภาพอ่อนโยนพูดครับทุกคำเลยก็ประทับใจเขาแล้วก็ต่อไปมันก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ภาพที่เห็นตอนแรกแต่ตอนแรกก็รู้สึกว่าเป็นคนเหมือนคนใจดี พูดเพราะอะค่ะประมาณนี้อันนั้นคือครั้งแรกที่เจอกันนะคะ
จะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ
ยังไงวะ
พี่เขาก็ไม่ค่อยได้ออกแนวเป็นจีบเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้จีบมากนะก็แบบว่า
ส่วนมากจะคุยเป็นแบบเรื่องทั่วๆไปก่อนอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าเวลาคุยกันเราก็รู้ว่าเขาต้องการที่จะแบบเรียนรู้เราศึกษาเรา
อ่า อ่าฮะ
เราก็รู้แต่ว่าเขาไม่ได้มาออกแนวแบบคิดถึงนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่แบบว่าทำอะไรอยู่วันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมอย่างเช่นรถยางแตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันก็ไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ พีคอะไรขึ้นมาเท่าไหร่อะเราอยู่กับเขาเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราไม่ต้องเก่งนะเราทำตัวเป็นตัวของตัวเองได้อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมีความสุขเวลาเราอยู่กับเขา
คุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็แบบเป็นตัวของตัวเองคือไม่ต้องมาห่วงสวยหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเราทำอะไรเราก็ทำ
ตั้งนานแต่ใน แน่
คือเราเคยรู้ว่าตอนตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาเป็นพวกนายแบบโฆษณามาก่อนและน่ารักมากเราก็ไปหาตาม YouTube มาดูอะค่ะ โฆษณาขนมชื่อปูเล่ซึ่งแบบก็เจ๊งไปแล้วนะคะ <laughs> นะคะก็น่ารักมากเป็นเด็กผู้ชายหน้าใหญ่ๆอ้วนๆอย่างเงี้ยก็ลิชอบเรียกเขาว่าเด็กอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารักเฉยๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปูเล่กรอบมีเสียง อร่อยมีรส
เลือกได้สองแบบ
จริงๆแล้วตอนแรกก็ไม่มีฮะแต่พออยู่ไปสักพักเนี่ย Por เป็นคนที่ดื้อมาก ซึ่งทั้งแม่กับทั้งพี่สาวปอนี่เขาก็ confirm มาอย่างดีเลยว่าดื้อระดับสุดๆเราก็เลยต้องเรียกเขาว่าเด็กดื้อ ใช่ไหมเด็กดื้อ
คือเขาชอบว่าปออีกอย่างหนึ่ง หน้าพระจันทร์นะ
<laughs> หน้าพระจันทร์ความหมายมันคือมันกลมมันใหญ่
ไม่ใช่
ดูให้ดีฮะหน้าจะกลมจะใหญ่
อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็
คำนิยามของ Benz นะคะสั้นๆง่ายๆไม่ต้องอธิบายเลยมันตรงตามชัดเจนตามตัวเขาเลยอะ อ้วนปากหมานะคะซึ่ง <laughs> ทุกคนเนี่ย confirm นี้มากเพราะว่าตั้งแต่เราเป็นแฟนเขาเนี่ยเราจะได้แบบเล่น Facebook ก็จะมีเพื่อนๆเขาเนี่ยเข้ามา แซวว่าแบบว่าคุณหมอช่วยพาหมาออกจากปากเขาที นะคะกี่ซี่กี่ซี่อย่างเงี้ยเอาเอาออกให้หมดทั้งฟาร์มเลยเนี่ย
ของ Por นะฮะก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนดื้อมาก งั้นก็จะเป็นสามคำของเขาเหรอ อืมดื้อขี้งอน จำกัดความก็เทนตามตัวครับเป็นคนดื้อแถมขี้งอนงอนมากงอนบางทีงอนแบบนี้หน่อยงอนอะไรก็ไม่รู้ขอโทษก็ไม่หายด้วยเนี่ยเป็นคนขี้งอนขี้งอนมาก
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
คือฉากแต่งงานมันก็ไม่ได้เป็นแบบ ต้องมาขออะไรส่วนมากเราจะพูดคุยกันเรื่องอนาคตมากกว่าเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวลองเป็นคนเล่าแล้วกันค่ะ
ใช่ จริงวันนั้นก็อยู่ที่บ้านเขาแหละที่เพชรบูรณ์ วันนั้นก็เขาก็ทำฟันของเขาไปเรื่อยแคะที่ฟันเขาคนไข้อยู่ พอว่างปุ๊บก็เลยชวนไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น เขาพอขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับขับไป ก็เลยพอเข้ามาปุ๊บคนนั้นเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับกันไปเนี่ยขับขับอยู่ก็เลยแกล้งทำเป็นถามว่าเอ้ยตัวเองตัวเองวันนั้นเดี๋ยววันจันทร์เราเข้าไปกรุงเทพไปดูฤกษ์กันเล่นๆไหม เขาก็ได้สิ อ้าว ผ่านไปอาทิตย์กว่าเพิ่งรู้ว่าถูกขอแต่งงานไปแล้ว ก็เป็นอย่างเงี้ย
คือจริงๆจำไม่ได้ว่ามีฉากนี้นะคะ จำไม่ได้แค่แค่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไรว่าเราจะต้องแต่งงานกันเพราะเหมือนเราก็
จำไม่ได้
คุยคุยไว้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม ก็เลยแกล้ง
ก็เลยจำว่ามันไม่ได้ว่ามีฉากที่เขาขอแต่งงานแต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาพูดว่าอย่างนี้เราก็เลยเออไปดูฤกษ์กัน
ใช่ ก็อยู่บนมอเตอร์ไซค์แกล้งถามเขาไปว่าไปดูฤกษ์กันไหมเข้ากรุงเทพเขาก็ตอบมาได้สิอ้าว ก็เลยจับมัดมือชกไปดูฤกษ์ซะเลย ก็เป็นประมาณนี้ครับ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนก่อนค่ะที่ทำให้รู้จักกันนะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เพราะถ้าไม่มีเพื่อนที่ชื่อเรือนทองเนี่ยนะคะเราก็จะไม่มีวันได้รู้จักกันเลยไม่รู้จะรู้จักกันทางช่องทางไหนก็ต้องขอบคุณเรือนทองค่ะที่ทำให้เราได้รู้จักกันค่ะ
ใช่ แล้วก็มีวันนี้ฮะแล้วก็ขอขอบคุณเตี่ยกับแม่ของปอ ที่ยกลูกสาวให้ผม <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณ เจ๊ปู พี่สาวของปอที่คอยช่วยเหลือเรื่องต่างๆนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณแม่ของผมที่คอยช่วย ประสานงานจัดงานทุกอย่างให้แล้วก็ขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกคน ที่ช่วยแล้วก็ช่วยไปร่วมงานแล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งต่างๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่นุก น้องบิวน้องบอย สำหรับทุกสิ่งรูปทุกอย่างแล้วก็วิดีโอ presentation อันนี้แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณเจ้าสาวของผม ที่อุตส่าห์ <laughs> รักผมแล้วก็ยอมเป็นคู่ชีวิตของผม
เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเจ้าบ่าวเหมือนกันนะคะและท้ายที่สุดก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานร่วมแสดงความยินดีกับเราค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เธอ ขอให้เธอจำเอาไว้ จากนี้ทุกลมหายใจ มีแค่เธอแค่เธอเท่านั้น ฉันขอให้เธอได้รู้ ว่าชีวิตที่ฉันเหลืออยู่ จงมั่นใจ ว่าฉันจะให้เธอ หมดทั้งใจ ต่อจากนี้ไป ฉันมีแต่เธอ